ถ้าเพิ่งเรียนจบตรีมา ควรจะหางานทำก่อน หรือไปเรียนต่อโทเลยดีครับ ต้องบอกน้องพายอย่างนี้ครับว่าปกติเนี่ยพี่มักจะแนะนำน้องๆนะครับ ให้ทำงานก่อนเลยครับ เพราะว่าการเริ่มทำงานจริงเนี่ยมันทำให้เราเจอตัวเองครับ สมมุติว่าน้องพายเนี่ยเกิดลองทำงานแล้วเนี่ยครับ แล้วงานนั้นเนี่ยน้องเกิดไม่ชอบขึ้นมาเนี่ย มันทำให้น้องเนี่ยมีไอเดียในการตัดสินใจนะครับ ว่าน้องเนี่ยจะต่อโทสายงานเดิมหรือเปล่านะครับ และอีกอย่างเนี่ยฝ่ายบุคคลบางที่ครับเขาชอบบอกใน job description ครับว่าตำแหน่งงานที่น้องสมัครตอนจบโทเนี่ยต้องมีประสบการณ์ในการทำงานด้วยนะครับ ซึ่งถ้าน้องเนี่ยจบตรีมาแล้วก็ต่อโททันทีเนี่ยครับ และน้องก็ไม่มีประสบการณ์สิครับ ยกเว้นว่าน้องเนี่ยจะเคยฝึกงานมาก่อนนะครับ และข้อดีอีกอย่างของการทำงานก่อนเนี่ยครับ ถ้าน้องพายเนี่ยฐานะทางบ้านไม่ใช่คนรวยอย่างเงี้ยครับ การที่น้องเนี่ยทำงานเก็บเงินเพื่อเรียนต่อปริญญาโทด้วยตัวเองเนี่ยครับคือการแบ่งเบาภาระทางบ้านอย่างหนึ่งด้วยนะครับ เพราะน้องเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบมือขอเงินพ่อแม่มาเรียนก็ได้นะครับ รวมถึงว่ามันมีงานจำนวนมากครับ ไม่ได้ต้องการปริญญาโทในการทำตำแหน่งงานนั้นนะครับ เช่นตำแหน่งงาน CFO ในบริษัทมหาชนเนี่ยครับเขาเนี่ยต้องการวุฒิปริญญาตรีบัญชีบัณฑิตนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยต้องการใบ cert ที่ชื่อ CPA นะครับ ซึ่งถ้าน้องพายเนี่ยจะเดินทางสายนี้ครับ น้องก็ต้องสอบใบ cert ที่ว่านี้ให้ได้ก่อนนะครับ แต่มันก็มีข้อยกเว้นบางอย่างนะครับ ที่บางคนเนี่ยควรจะต่อปริญญาโทก่อนเลยนะครับ เช่นตำแหน่งงาน Management Trainee อย่างเงี้ยครับในบริษัท Baker McKenzie นะครับเขาเนี่ยต้องการคนที่จบปริญญาโทจากนอกเลยด้วยซ้ำนะครับ หรือตำแหน่งงาน marketing เงี้ยครับในบริษัทใหญ่ๆนะครับเขาต้องการคนจบโทเหมือนกันนะครับ หรือน้องบางคนเนี่ยอาจจะรู้ตัวครับว่าหมดไฟในการเรียนง่ายนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่รีบต่อโทเนี่ยเราจะขี้เกียจอ่านหนังสืออย่างนี้ก็มีนะครับ แต่มันก็มี choice ที่3นะครับน้องพายคือการทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับ ซึ่งคนทำงานหลายคนเนี่ยนิยมที่จะเรียนที่มสธนะครับ เพราะมสธเนี่ยเปิดให้สอบวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ และน้องเนี่ยสามารถเรียนออนไลน์ได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้พี่ก็ขอให้น้องพายโชคดี กับชีวิตการทำงานและการเรียนนะครับ